อืม
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วอุ้ยโอ้โหกระชากเลยพี่หนุ่มสายมือเนี่ย
อยู่ อยู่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  ตามปลา
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่อ่างศรียัดครับ วันนี้เช้าแล้วครับ ไปหาตีกระสูบครับ
ตกนก
นานๆมาทีครับเพราะว่าช่วงนี้ แดดร้อนจัดก็ไม่กล้าออกทำคลิปครับ เพราะว่ากลัว heat stroke ครับ
พูดชัดด้วยนะ
ไม่ได้เลยเดี๋ยว งานเข้าครับ แล้วอย่างงานเยอะเลยช่วงนี้เลยไม่ได้ออกทำคลิปเลย โอ้ตอนนี้น้ำ แห้งลงไปมากเลย มองยังมองไม่เห็นน้ำเลยเนี่ยดูดิ หาน้ำไม่เจออะ โอเคเดี๋ยวไปเจอที่ริมน้ำเลยครับ ถึงแล้วครับ โอ้โหดู น้ำลงเยอะมาก ตอไม่ใช่น้อย เพียบเลย โอ้ ทางกลางมีตอเต็มเลยครับ นี่สมาชิก สมาชิกครับ สี่คนวันนี้สี่คน เอาเรือมา ไปลุย พร้อมยัง
อ๋อ
ไป ครับลงมาแล้วครับเนี่ย โอ้น้ำแห้งแกร่งเลย น้ำลงเยอะมาก ตอเตอเพียบเลยครับ เดี๋ยวไปหาตีตามตอครับ วันนี้มาลองเครื่องใหม่ด้วย เครื่องซูกิ สองจุดห้า แรง เรือประมาณสิบฟุต นั่งสี่คนนะคิดดูดิ <laughs> ไปพร้อมลุย เรือมันหมุนไง มันหนักมันหนักหัว
เหี้ยเกี่ยวหัวขาดปุ๊บปักปุ๊บปักไอ้เหี้ยเกี่ยวกับว่า นี่แหละ หย่อนแม่งนี่แหละ
เฮ้ยน้ำลึกเนี่ยได้อยู่ นี่ครับหย่อนอยู่กับตอเลย
อืม
ตกมาตกกุ้งแล้วตกอะไรเนี่ย
นั่นแหละ สวย
โอ้โห
ต่อหน้า
เจอเป็นหมึกตก
เนี่ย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 ต่อเออนั่นแหละนั่นแหละ
เจอเป็นหมึกเลย ยังหาเจอยังหาตอไม่เจอครับวันหนึ่ง ไม่นานนาน ถ้าโดนสักตัวตอนนี้อยู่เป็นฝูง ผมเอามือค้ำได้ภูมิ สาธุ
ไม่เห็นหรอกปะ
อืม
อู้ขึ้นไหม
ก็คงจะเที่ยงเที่ยงอะมั้ง
เฮ้ย
อืม
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
อยู่ อยู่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  ได้แล้วกินเพิ่งมันได้เพิ่งลงอ่ะ ลูกตีตีซ้ำลงไปดิ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เอ้ย
ครับ
ตัวสวยก็ตัวสวย
ค่ะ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  ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าหลุดนะตัวแรกนะจะหลุดนะขอร้องหนึ่งสองปึ๊บ อ้าวหลุดบนเรือพอดี ตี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  โอ้มอเตอร์ไกด์หมุนไปไหนอะ
อีกแล้ว
อยู่ไหม อยู่แล้วโอ้โห
หลุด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 
หลุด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 พี่หนุ่มเอาตี
ตีดิตีตีตีก่อน
ผมหันเรือดีผม
หลังเด้อหลังเด้ออย่าวาวน้ำปลาเด้อ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ทำไม
อยู่พื้นเลยอยู่พื้นเลย
นุ่มผมไม่หันมอเตอร์ไกด์ให้ดีๆอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้เป็นน้ำมัน
เออใส่
เราเองไม่โดนเลย
เอ้ยอย่าไปอย่าไปซีเรียส
หลุดไปเลย
วัดแห้งโคตรปากสี
อืม
เออมันมันตบไงพวกนี้มันใช้ตบเอา
ไม่ได้ปรับเบรก
โฉบอ่ะ
เออมันตบเอาพวกนี้มันตบเอา
ไม่ได้ปรับเบรกแล้ว
ดีนะ
อยู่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 ใจเย็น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 
โอ้อยู่แล้วเว้ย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 
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อ่าลากลากลากมาลากมาลากมา
อ้าว
สวิงอยู่ไหนสวิง
เออ ปลาขึ้น
เก็บปลาให้พี่นุ่ม
ปลาขึ้นปลาขึ้น
หาแก้ เอา เอาเร็วลากมา นี่สวิงซ้อน
เอาปลาขึ้นเชิดหัวลูกนี่อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น
เออ
เออเออทำงั้น
เออเออเออ
ปลาขึ้นเชิดหัว
มีแต่มือใหม่นะครับแต่ดูมือใหม่
เออ
เอาตักเลย สวยเอาอย่า เอาปลดด้วยปลดเองปลดเอง
ตัวเองตัวเอง
เปิดเปิดเปิดสายหน่อย เดี๋ยวคันหักเออนั่นแหละ
เวลานี้ให้ปลามันเชิดหัวแล้วคือให้มันหมดแรงก่อนลูกแล้วค่อย
อุ้ยโอ้โหกระชากเลยพี่นุ่มสายมือเนี่ย
ตามปลา
เจอหลุมครับเจอหลุมแล้วเจอตอแล้วเจอตอสวยแล้ว
ใจเย็นเหลือเกินกูอ่ะ
มาแล้วพี่พี่
อ้าว
เร็วเร็วดิโอ้โห โอ้โห
เอา
ใจเย็นเหลือเกิน มามาเร็ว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  ปลากำลังจะเข้าแล้วเร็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 ว เฮ้ยยก
ยกเลยยกเลย
ยกโอ๊ยยกได้ไหมยกได้ไหม
สามงามอ่ะ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาจะชัวร์ดีกว่าเอาจะชัวร์ก่อน
ออกไป
เอา
ยกได้
เอาจะชัวร์ดีกว่า
เบ็ดมันอยู่ทางในใช่
ดูดูแล้วหนุ่มๆไม่ได้ตกแล้วมันเนี่ย
ดูกู กูดูแล้วกูกูกูดู
เป็นคนช้อนเบ็ดแล้วกันนะ
กูรู้แล้วล่ะ
เป็นคนช้อนปลาแล้วกัน
ระวังเด้อไส้มันสะบัด
เออ
ฝ่ามือดิ
เออ ไม่เอา gripper ล่ะ gripper ไปไหน
ต่อเลย
เฮ้ยอะไรวะโอ้โหเห็นเม็ดเฟื่องไม่ได้เลย
ตีลูกเออ
วางคันเบ็ดวางคันเบ็ด เอา
ไขว้กัน
อย่ามันก็ยังไงอย่าไปทางนู้นดิ เอาโดนแล้ว
เอาได้เฉย
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย เอาเอาเอากูก็ตักให้เอา
หมุน
ใช่ไหม
ปิดปิด
ว่าติดว่าติดครับ
เฮ้ยไม่ติด
ปิดหน้าล็อกปิดหน้าล็อก
ติดแล้ว
อีกอีก
งัดถึงมางัดงัดออกมางัดออกมา
งัดงัดออกมา งัดมาเอองัดมาก่อน
งั้นหรอ ติดทันปะเนี่ย
มันมันพันเหรอมันนั่น
ทันต่อไม้
เออพันต่อไม่เป็นไรดึงค่อยๆค่อยๆเออ
แล้วมันแบบกด
ลงกดลงต่อ
เอออยู่ใต้รากอะอยู่ใต้ราก
อยู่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  กดลงต่อ
เปลี่ยนเหยื่อทันไหม
ผมเดินมาไกลไปหน่อยลูก
ก็เอาเหยื่อตัวนั้นมา
หลุดแล้วมั่งปลา
ไม่ไม่มันคาตอน
เดิน
เออเบรกหนักๆเลย
หมด
หลุดหลุดหลุดไปแล้วล่ะปลาแต่ตอนนี้เหยื่อติด
ดึงออกเลย
ตอนนี้เหยื่อติดอ่ะ
ดึงสายเลย
จับ
โทษ
เฮ้ยอยู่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 
เฮ้ยจริงดิ
อยู่อยู่ยังอยู่อยู่ ปลายังอยู่ด้วย
อะไรมาอยู่ข้างล่างเฮ้ยนะปลาเม็ดเม็ดเม็ดปลาคือเนี่ย
ปลายังอยู่เลย
อะไรไม่
มันตื้นอยู่เนี่ย
เมื่อกี้ก็
เดินตื่นเลยนะ
ไม่อยากลงไปกวนปลาไง
อืม
เอางัดไปทางนู้น
น้องภูมิมันหมุนรถตะไคร้
ติดอะไรวะ
หมุนไปทางไหน
ทำอยู่ก็ปล่อยมัน
มามา
หอยบ่ใส่
แง่ลงเลย
อืม แง่ลงมันหอย
ไม่หอดมันเรือห่างอ่ะ
เหยื่ออะไร
เหยื่อกู
โอ้โห
งาน ตบตรงนี้เลยเหรอ
ไกลๆเลยดู อย่างใกล้ๆเลยเนี่ยอย่างใกล้ๆตอนี่แหละ โอ้โหสายสวยสายสวย yes โอ้หลุดพอดีเลยโอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมาก คุณนี่เป็นผู้ช้อนปลาอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยฮะ
ใช่
ใช่แล้วใช่ไหม
อยู่บ่ใส่
ตายดูอยู่
อยู่ไหมยังติ๊ดๆอยู่อ่ะ
มันหมดแรงแล้วมันไม่ดึง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าเก็บปลาด้วย เฮ้ยออกมาเฉยแล้วดูดิเอ้ยแน่นอน
งัดงัดไปงัดงัดงัดก่อนเออเออเออ
งั้นพี่หนุ่มพี่หนุ่มช้อนเลยพี่หนุ่มช้อนปลาก่อน
เดี๋ยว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 
อย่าเพิ่งยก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 อย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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 มา
เฮ้ยออกจนได้เว้ยโอ้ยแน่นอนแน่นอน
เห็นป่ะมันตบเอาเห็นป่ะมันไม่เข้าไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เอาเห็นป่ะ
โฉบออก
เออมันตบมันตบ
มันติด ถ้ามันติดปากมันขึ้นมาอยู่อันนี้ ติดคางอ่ะ
ออกเฉยเว้ย ไอ้เหี้ยดูท่าทางไม่ไม่น่าออกไม่ออกเฉย
โอ้โหครับ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ขึ้นอ่ะ
ติดต่อ
เอ้ยมาแล้ว
ตัวเดียวกันแล้วโอ้
เฮ้ยครับเอ้ย
ก็เหยียบตัวตัวนั้นมาดิ ตัวนั้นอ่ะตัวที่ไข่นุ้ยเปลี่ยนอ่ะไม่ได้สว่าง เอาไป เอาง่ายนะ
ถ้าหาต่อเจอแบบแป๊บเดียวครับปลา
พ่อเกี่ยวรูไหนอ่ะ
เพียบ ดูกลางดูกลาง
โอ้ยแต่
ไป ผมครับ แตงคิวโอ้โหโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วงัดเลยงัดอย่างเดียวงัดอย่างเดียว ไปครับพอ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 ไม่ต้องไม่ต้อง
ให้งัดออกจากตอก่อนจะได้
ให้งัดได้เฉยไม่ต้องวัด เก็บปลาก่อนเก็บปลาก่อนอ้ยู่เฉยอยู่เฉย
โอ ยพ่อ
อยู่เฉยกัน
อยู่เฉยเดี๋ยวยกดิ
เปิดดิเปิดนี่ดิ เปิดเปิดให้ลุง
หลุมแต้มแรกแต้มแรกหนูนั่นแหละ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นให้มันลอยไว้ลูก
แต้มแรกแต้ม แต้มแรกแต้มแรก
ไม่มีปัญหา
แต้มแรกลุงหนุ่มยังไม่ได้ตัว
มึงมึง เฮ้ยมึงเอาคันกูทิ้งลง
คันเบ็ดคันเบ็ดคันเบ็ด
มาจับไปนะ
รถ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 
เดี๋ยวบี เดี๋ยวบี
ภูมิดัดเบ็ดตวงด้วยนะมันมันมันล้าแล้วใช่ไหมเห็นไหมมันมีตาหนึ่งมันล้าเอาครีมดัดเข้าไปก่อนลูก
เอาครีมมาให้หน่อย
โอ้ เหยียบเข้าไป กูไม่รีบใช่ไหม อ่าโอเคครับเอา
เอาไปดีเอาเราโดนแล้วครับลุงลุงโดนแล้วเอาแล้ว ตัวแรกเว้ยมันจงหน่อยมันจงหน่อยมันจงหน่อยตัวแรกมันจงหน่อยโอ้โหติด ว้าตัวเล็กยังไง
เฮ้ย
เอาเฮ้ยตักปลาไงเฮ้ยโอ้โห
เวลากูตักให้มึงเนียนเนียนเลยนะ
เออ
เออ
เฮ้ยเขาเป็น ช้าช้า
ก็
เอามาเป็นรังมันเป็นอะไร
ดุเลย
ถ้าเช้าเช้ามานะจะขึ้นอยู่กับรังมัน
กระดีทองครับ
ปุ๊บปั๊บอยู่กับรังนะตี ตีกินเลย ฝูงนี่หว่า
ตี
โอ้ขี้โกงจัดด้วย
โอ้ยโทษทีควายอะจิต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตี
เฮ้ย
โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้ว
กูต้องเคลียร์
เดี๋ยวเลย
ทางไหน
เอาขั้นออกไหม
ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้
ขั้นนั้นนะ
โดนแล้วโดนแล้ว ผ่านมาแก
ลองตีซ้ำไว้ที่เดิม
ตัวเล็ก
โอ้ยตัวเล็ก แต่ <coughs> ก็โอเคอยู่
มันฝูงไงมันฝูงไง
นี่
กระสูบฝูงไง
กระสูบฝูงครับ ตีแกตีก่อนเลย
มึงเก็บเองนะมึงพูดเองนะ
มีใครโดนอ่ะ
ยืนปะ
อ่ะพี่นุ่มเปิดฝา
เนี่ยนับเลยใช่ไหม
หาผมไม่เจอแล้ว
สวิงไหม ไปไป
โอ้อันฟ้ารุด
อยู่ไหมอยู่ไหม
โดนแล้วครับ
อยู่ตรงไหนอยู่ไหน
นี่ด้วยข้างหน้าน่ะ
โอเค มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยรุ่นเดียวกันเลยสูงจริงอ่ะ
เออ เฮ้ยพี่ตรงนี้เป็นตอนั่นน่ะ ตีให้ดูนี่ โอ้น้ำตื้น โอ้โหติดเลยไงตีให้ดูโอ้
<laughs> ตีดูนะ
ผมปล่อยเลยผมปล่อยเลย เดี๋ยวเขาดึงเดี๋ยวเขาดึงเอง เฮ้ยหลุดแล้ว ปักโอ้โหปลากายขึ้นตัวเบลอเลยตอนนู้น โอ้โหกระชากไปเลยครับ อยู่
เดี๋ยวก็
อยู่
โดนตกน้ำ
อยู่ อยู่ โอ้ปลาบินครับปลาบิน
เดี๋ยวก็อยู่
ปลาบินครับปลาบิน เก็บหมดครับวันนี้ ลูกทีมมาเยอะ
ว่าถ่ายแล้ว
อ่ะลุงหนุ่ม อย่าเย็นเหลือเกิน
นะรู้ป่ะ เอา
เรามีห้องมาเป็นด้วยไงอ้าวสุดยอด
นี่แม่งตีผ่าด้วยเฮียสูตรใครวะเนี่ย
โหครับสายพันกันหมดแล้ว
กูก็ยังว่าอยู่เฮีย
อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ถ้ากูลงไป
เฮ้ยนี่ไงหลุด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 มีจริง
มึงตีผ่าน่ะนะ
เออหลุดจริงหลุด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 ไม่ใช่
มอเตอร์ไกด์ปิดปิดมอเตอร์ไกด์ปิดมอเตอร์ไกด์
มึงตีผ่าหรือตีข้าง
ปิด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 เออ
กูก็หมุนไม่เถอะ กูต้องกลับอีก
วัดไม่ขนาด
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วงานใหญ่เลยเอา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 
ผ่ากลางผ่ากลาง
เฮ้ยลุงสูบเฮ้ย ลุงหนุ่ม
ลุงหนุ่มอีกแล้วลุงหนุ่มขอลงเบ็ดบ้างเถอะ ลุงหนุ่มยังไม่ได้ลงเบ็ดเลยวันนะขอลุงหนุ่มลงเบ็ดหน่อยเถอะนะ ขอลุงหนุ่มลงเบ็ดหน่อยเถอะ
ไหนหากลางไงเป็นไงหากลางอ่ะ
เออขากลางเป็นไงวะ
โอ้โห
ไหล อยู่
ไม่มีเลย ก็เป็นอย่างสี่อ่ะ
อุ้ยนี่ไง
เฮ้ยอะไรวะ
อ้าวก็แปลว่าไม่ใช่แล้วเงี้ยมันเลือกเหยื่อแล้วคุย
เออ
อย่างนี้มันเลือกเหยื่อแล้วเนี่ย
ดูดิ พอตีตั้งหลายที เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
สวิงสวิงสวิง
ใหญ่นะ
อุ้ยสายใหญ่เว้ยสายบิ๊กเว้ยสายบิ๊กเว้ยช้าช้าช้ามันต้องรีบมันต้องรีบ
ใจเย็นลูกใจเย็นไม่ต้องรีบงัดไม่ต้องรีบงัดไม่ต้องรีบงัดปลามยังไม่หมดแรง
โอเค สวยสวยโอ้ไปปลดเอาเอง
อืม
<laughs> ทุลักทุเลนะครับ
โอ้ยมันรอเหยื่อมึงอยู่ดีกว่าไอ้เหี้ยกูตีตั้งสี่ห้าไม้ไม่แดกกูเลย
ทุลักทุเลนะครับ
อ๋อแม่งรู้ลายเหี้ยแม่งไม่บอก
ใช่ใช่ รู้ลายใช่รู้ลายรู้ลายเออใช่
แม่งรู้ลาย แม่งรู้ลายเว้ยผ่านลายนี้โดนแน่
เออ
มันรู้ลายอะไรเงี้ย
ไอเราก็ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีเมื่อกี้
เออเราก็พยายามตีเนี่ย
อ่ะดูดิ
ก็แปลว่ามันรู้ลายไว้มันรอเหยื่อมันรอเหยื่อ
เอ้า ไม่โดนกันดูอะ เดี๋ยวมาหาผู้ร่วมทริปครับอีกลำนึงครับพวกกัน แต่เมื่อคืนนอนนี่เรานอนรีสอร์ท
น้ำมันลึกมาก ได้กี่ตัวแล้ว ได้กี่ตัวแล้ว ตัวแล้ว
จับผู้เรือ
ไม่เห็นฝูงกระสูบอ่ะ
จับผู้เรือไว้
เล็ก ตัดไหมเนี่ยพี่มอสคม
โอ้โหแน่นอนเนี่ย สุดยอดจริง
กูหงุดหงิดเลย
เป็นไรไหนดูปลาดิผมดูปลาดูดิ
นี่ไงที่มือไง
แล้วก็ตามตามไปเอาเหยื่อ
ภูมิ
หือ
ที่สายนะยกนะ
ที่มือไงเออ
เฮ้ยโอ้โหหลายตัวดีกว่ายกขึ้นสูงสวยๆหน่อย โอ้โห
อ๋ออันนี้ชุดหลังนะเนี่ย
อันนี้ชุดหลังใช่ไหมเนี่ย ชุดแรกชุดแรกเก็บยัง
เก็บไปแล้ว
กี่ตัว
นะ
หมดกี่ตัว
สิบกว่าตัว
สิบกว่าตัวโอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
พยานผูกสายสิ
ไม่ออกด้วยแล้ว
มันเป็นอะไรอ่ะ
เข้าไปในเงี้ยงเบ็ดแม่งเอ้ย
กินข้าวก่อนไม่ต้องรีบ เฮ้ยปลาขึ้นนี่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 เป็นฝูงเลยพี่นุ่ม วัด
หงุดหงิดเลยอะแล้วมาทำอะไรมาขวางทางเนี่ยเฮ้ย
ไม่ได้หรอกมึงได้เยอะแล้วกูยังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย
เอา เออ
เฮียมึงสงสารกูมั่งเนี่ยเก็บแต่ปลาเนี่ยปวดมือมาแล้วนะกูอะ
<laughs>
เก็บแต่ปลากูปวดมือหมดแล้วเนี่ย
ขึ้นข้างหน้ากันเลยโอ้โหน่าเกลียดมาก
ฮะ
ขอที่นู่นเลย <coughs> ตัวใหญ่อะ
อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ น้ำสำหรับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ไอ้โต้งไอ้ห่าเอ้ยทำให้ติดลม
ติดอยู่เหรอ
เฮ้ยน่ะ อีสวย
เออมาเดี๋ยว ต่อไปไหนวะ
ไม่รู้
โอ้โห
โอ้โหโดนเลยครับ ขึ้นเมื่อกี้ลงไปกินเลย มาแล้วมาแล้ว
อืม
เออทำหน้าที่หน่อยนั่นแหละถูกต้อง
เออพอดีเลย
มันเกี่ยวไง <coughs> Thank you ขึ้นเหรอ โดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้ว กำลังจะหมุนเรือกำลังจะหมุนเหยื่อขึ้นเลย ขวาเลย โอ้โห
โอ้ย
ปลาบินกับปลาบิน มาหนึ่งตัว
สองบินสามบินเลยครับเนี่ย
ดึงไว้ใช่ ดึงเลย ต้องขาด้วย
มีคลิปพี่มีคลิปไหม
มองงี้ดี
โอเค ทุลักทุเลมาก ระวังเลยระวังขา ต้องตีสุ่มๆ โดนแล้วไงบอกแล้วไงนี่ตรงนี้พี่หนุ่มเห็นไหมเห็นทิวน้ำไหม
ไม่เห็นนะ
โอ้โหโอ้โหกระชากเลยพี่ติดต่อยก็หัก
มีตอเลยเหรอ
มาแล้ว มาแล้วไม่น่าจะเป็นตะข่าย แต่นั้นแหละตรงนั้นแหละเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วหนึ่งตัว
ใช่ใช่
หนึ่งตัวครับมาหนึ่งตัวครับ เปิดฟ้าสิ ลองดู มาวนดูต่อเก่าครับ
ขวางเลย
ขวางเรือขวางเรือเลยขวางเรือได้ขวางเรือได้
เป๋งเลย
ซ้ายเลยเออ
เออ
เอาเบรกเบรกเบรก ตบตบเลย
ตกแบบตับตกตก
ตบตบตบ
โอ้โหอยู่แล้วครับอยู่แล้ว ไหนดูดิไหนดูดิ
ไม่ขึ้นเลย
ไปไหนไปไหนแล้วเอาเบรกเกี่ยวใครแล้ว <laughs> ปลาอยู่
ไปอยู่ไปอยู่
ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบปล่อยมันก่อน เดี๋ยวแก้สายก่อน ไม่งั้นก็จับปลาเข้าไปก่อน ปลาอยู่ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวตีไปก่อน <laughs> อุ้ยแล้วสวยสวยเปิดแล้วลองสิไม่เปิดแล้ว อุ้ยปลาปลาหลุมนี้ตัวใหญ่ปะ นะ
อืม
ปลาหลุมนี้ตัวใหญ่เลย อือ ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงครึ่งครับจะห้าโมงลมมาแล้วไม่ไหวร้อนด้วย วันนี้มาลองดูครับ ก็พอได้ครับพอได้สิบกว่าตัวไหนพี่หนุ่ม
ข้าวเหนียวไหม
ลองเปิดดิ
มาดิ
เฮ้ยลองเปิดฝาได้ไหม โอ้โหมีอะไรครับมีสองตัวคู่เลยเนี่ยดำดำ
อืม มีปลาหมึกด้วย
ดำดำคืออะไรเนี่ย
มีปลาหมึกด้วย
ไม่
<laughs>
โปรโมทรองเท้าอลิ
เต็มถังครับเต็มถังก็เป็นเลยประมาณสักเกือบสิบตัวได้มั้งเนาะ
สิบกว่า
เออสิบกว่า เดี๋ยวไปดูบนฝั่งอีกทีครับ นี่ครับบรรยากาศตอนกลางวัน ลมก็อย่างเงี้ย
เอาข้าวเหนียวหน่อย
ข้าวเหนียว
หมด
เหลือเหลือ
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอชายฝั่งครับ
เอาให้
อ่าดูปลาครับดูปลานี่ น่าจะสิบตัวได้มั้ง หนึ่ง ใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ตัวครับ สิบสี่ตัว ไซส์ ไซส์สวยๆครับไซส์สวยๆนี่ ขวดน้ำเล็กไปครับ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ โอเคครับปิดทริปแค่นี้ครับ เดี๋ยวทริปหน้าเข้ามากันใหม่ครับโอ้ไม่ไหวร้อนร้อนร้อน เรือขึ้นก่อนครับกลับบ้านแล้ว ทุลักทุเลมาก โอ้มีตัวงาม